มาค่ะ กินข้าวจี่ จะไปข้างนอกอุ่นข้าวจี่มากินด้วย แต่ยังอยู่บ้านอยู่นะคะ รอพ่อใหญ่ น้ำชาลดบวม พวกโซดงโซเดียมค่ะทุกคน เจลิซ่าต้องมีแบบนี้ จะไปกินดินเนอร์ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายกว่าเนาะ <laughs> แต่จะไปแวะห้าง เรื่องของเรื่องต้องไปแต่ว่าก็เลยไปก่อน ดินเนอร์ 6 โมง <laughs> กว่าจะได้กินข้าว 6 โมงก็ต้องกินข้าวจี่ก่อน 6 โมง เพราะว่าจะไปแวะห้างด้วยค่ะทุกคน ก็เลยไปก่อน จะไปช้อปปิ้งก่อน กินรองท้อง บรรยากาศบ้านป่าค่ะทุกคน ข้างบ้านเขาเปลี่ยนหลังคา มาด้วยกันเด้อ กินรองท้องก่อน ข้าวจี่หอมๆ อาหารเราอร่อยที่สุด ร้อนค่ะวันนี้ มาแล้วพระเอก You No, very handsome today. Come here. Not yet go yeah.
What's that you're eating?
Sticky rice. กินอีหยังเพิ่นวะ Be careful my camera. มาแล้วค่ะทุกคน กินข้าวทั้งหมดเลย Can I you finish it? <laughs> รีบกิน What is that? <laughs> What color is that? <laughs> โอ้ย สีเขียวอ่อน ส้มเลย หมดแล้วค่ะ คำสุดท้าย ตอนเช้าก็ไปทิ้งขยะค่ะทุกคน <laughs> อยู่ที่นี่ก็ <laughs> ต้องไปทิ้งขยะเองนะคะ ไปนู่นน่ะ ที่ทิ้งขยะ เสียเท่าไหร่อ่ะ 38 เหรียญ <laughs> บ้านเราฟรี พวกกล่องกระดงกระดาษก็มีคนมาเก็บ โอ้ย ที่นี่มีแต่เสียเงิน บ้านเราเดือนหนึ่งก็เดือนละ 50 บาท เดือนละ 100 อันนี้ทิ้งทีหนึ่งก็ 30-40 เหรียญ แล้วแต่ขยะเล็กขยะน้อย บางทีก็ถุงละเท่านู้นเท่านี้ ถ้าทิ้งอยู่ใกล้ๆ เนี่ย ถุงละเท่าไหร่ล่ะ 3-4 เหรียญ แพง ไปแล้วค่ะ บรรยากาศป่าเด้อค่ะเด้อ ทางเข้ามาป่า คนอื่นเขามีเห็ด อันนี้ไม่มีเห็ดนะคะทุกคน นั่งรถผ่านก็สอดส่ายก็ไม่เห็นจะมีเห็ดนะคะ ไป ไม่เห็นมีเห็ด ไปค่ะ